เชิญเลยครับ
เช้าวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมปฏิบัติการ คิกออฟ อารยสถาปัตย์ประชาคมอาเซียน
อืม
อย่างเป็นทางการณกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย สถานที่ตั้งของสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผมและทีมงานนะครับ ซึ่งนำโดย APCD ดร.เตชบุญนาคนะครับ ประธานศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาคนพิการแห่งภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะครับ ได้พาคณะของเราเดินทางไปที่กรุงจาการ์ตาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เมื่อ 3 เดือนก่อนไปมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่สำนักเลขาธิการอาเซียนในกรุงจาการ์ตานี่แหละครับ ซึ่งเราก็มีกำหนดการคิกออฟนะครับรณรงค์ส่งเสริม Friendly Design อารยสถาปัตย์ทั่วภูมิภาคอาเซียนทั้ง 10 ชาติ
ครับ
นะครับ ก็นี่ครับที่ตั้งของสำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียน ก็เป็นตึกเก่านะครับ อย่างที่ผมเคยได้ฟังเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ตึกนี้เปิดใช้งานมา 35 ปีโดยประมาณ ดังนั้นเรื่องของการจัดทำอารยสถาปัตย์ Friendly Design เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเป็นโครงสร้างแบบเดิม
อืม
อืม
เช่นด้านหน้าก็ยังมีแต่บันไดรวมถึงด้านข้างด้านหลังนะครับ อันนี้โครงสร้างเดิม
อืม
ข้างในเรื่องของห้องสุขาก็ยังมีห้องสุขาเฉพาะหญิงและชาย
ครับ
ยังไม่มีห้องสุขาเฉพาะสำหรับพ่อแก่แม่เฒ่าผู้สูงวัยผู้พักฟื้นสุขภาพ ตลอดจนผู้ที่ใช้รถเข็นต่างๆนะครับ แต่ว่าปัจจุบันอาคารสำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียนแห่งนี้ ก็ได้มีการปรับปรุงไปตามสภาพในฐานะอาคารเก่าแก่
ครับ
ด้านหน้าก็ยังคงมีแต่บันได แต่ว่าทางลาดเนี่ย ทางสำนักเลขาธิการอาเซียนก็ไปใส่เติมเอาไว้ด้านข้าง
อืมอืม
และก็ด้านหลังนะครับ แต่ว่าที่ผมเคยบอกนะครับสำหรับอาคารก่อสร้างใหม่ ซึ่งกำลังจะออกแบบตอนนี้อันนี้ไงเขาทำอันเก่าเนี่ยฮะ
อืม
อันนี้คือเหมือนกับมาติดตั้งแบบน็อกดาวน์
เออ
มาเสริมขึ้นมาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเห็นไหมฮะจะมีการเชื่อมโยงไปได้ทุกชั้น เพราะด้านในนี่ก็จะมีลิฟต์นะครับ แต่ว่าสำหรับอาคารแห่งใหม่ที่ตอนนี้กำลังออกแบบดีไซน์กันอยู่นี่นะครับ จะเป็นอาคาร Friendly Design ของสำนักงานเลขาธิการอาเซียนแบบจัดเต็มเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่รูปแบบการออกแบบดีไซน์สวยงามทันสมัย สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่ง ผมได้มีการหารือกับทางคณะผู้บริหารเลขาธิการสำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็อาจจะมีการถ่ายทอดนะฮะ รายงานความคืบหน้าจากที่ทำการสำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียนณกรุงจาการ์ตาเนี่ยมาให้พวกเราได้ชมติดตามความคืบหน้าว่าการออกแบบไปถึงไหน
อืม
จะลงเสาเข็มก่อสร้างการก่อสร้างเป็นยังไงเนี่ยฮะก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ ทีนี้ที่ไปสำนักงานเลขาธิการอาเซียนครั้งนี้เนี่ยแน่นอนครับ ก็คือการคิกออฟอารยสถาปัตย์ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการนี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในงานด้านหน้าก็จะมีนิตยสารที่กำลังฮอตฮิตเป็นอย่างมากในภูมิภาคอาเซียน 10 ชาติณขณะนี้ก็คือนิตยสารน้องใหม่มาแรงครับชื่อว่า Friendly Design Thailand นี่ครับเรานำประเทศไทยเชื่อมโยงสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการโดยใช้สื่ออักษรนี้ข้อความนี้ที่เราพยายามรวบรวมประมวลเรียบเรียงนำเสนอถ่ายทอดนี่ฮะท่านนี้มาจากฟิลิปปินส์นะครับที่กำลังอ่านอย่างสนใจมากเมื่อกี้นะครับเป็นคู่สามีภรรยาที่นั่งวีลแชร์นะครับแต่ว่าอาชีพหลักเนี่ยเป็นสถาปนิก
อืม
โอ้สุดยอดมากนะครับมากันหลายชาติเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าถิ่นก็คืออินโดนีเซียผมก็เลยถือโอกาสนำนิตยสารเนี่ยไปเผยแพร่ไปแจกจ่ายให้กับบรรดาเครือข่าย เลขาธิการอาเซียนแล้วก็ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมอันนี้ทีมไทยแลนด์นะครับ
อืม
นี่ดร.เตชบุญนาครองเลขาธิการอาเซียนฝ่ายสังคมและวัฒนธรรมคือรองวงเทพอัฐไกรวัฒนีซ้ายมือนะครับ สุภาพสตรีเสื้อสีชมพูก็คือท่านทูตโรสนะครับท่านทูตบุษดีสันติพิทักษ์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียน นี่ครับบรรยากาศในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการการคิกออฟนะ Access for All in ASEAN นี่นะครับอาเซียน 10 ชาติจากนี้ไปต้องมีการปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาเรื่องของ Friendly Design Accessibility นี่นะครับอย่างที่เขาขึ้นหัวข้อนะครับก็คือทุกตึกทุกอาคารทุกแหล่งท่องเที่ยวทุกระบบขนส่งมวลชนบริการสาธารณะต่างๆเนี่ยจะต้องสร้างทำดีไซน์ออกแบบให้ใช้งานได้ในเรื่องของอารยสถาปัตย์ Friendly Design นี่ครับถือว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของประชาคมอาเซียนทั้ง 10 ชาติโดยประธานเปิดงานก็คือท่านเลขาเลเลืองมินนะครับตัวแทนจากประเทศเวียดนามที่เราเล่าไปแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยดำรงสถานะตำแหน่งเป็นเลขาธิการอาเซียนก็หมายความว่าเป็นเบอร์หนึ่งของฝ่ายบริหารของ สำนักงานเลขาธิการอาเซียนและก็ดูแลเครือข่ายต่างๆใน 10 ชาติอาเซียนนี่บรรยากาศครับตอนที่เราลงนามคิกออฟนะครับว่า ท่านเลเลืองมินเลขาธิการอาเซียนในฐานะผู้นำอาเซียนอย่างเป็นทางการคนปัจจุบันนะครับก็ลงนามเป็นคนแรกนะครับในป้ายอาเซียน Friendly Design for All Campaign ก็คือคิกออฟอารยสถาปัตย์ประชาคมอาเซียน ท่านเลเลืองมินเนี่ยลงนามคนแรกแล้วก็ต่อด้วยนี่ท่านนี้ท่านม็อกตันครับอันนี้เป็นรองเลขาธิการอาเซียนเป็นคนอินโดนีเซีย
ครับ
ดูแลฝ่ายบริหารแล้วก็ดูแลตึกอาคารของอาเซียนโดยตรงเลยนะครับก็มาร่วมลงนามเป็นสักขีพยานร่วมกันเป็นเกียรตินะฮะเป็นขวัญกำลังใจให้กับ10ชาติอาเซียนว่าจากนี้ไปเราจะจับมือร่วมกันส่งเสริมพัฒนาด้านการเมืองความมั่นคงศิลปะประเพณีวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าการหาการขายแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญยิ่งในยุคนี้และ จากนี้ไปก็คือเรื่องของการจัดทำจัดสร้างอารยสถาปัตย์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงวัยพ่อแก่แม่เฒ่าผู้พักฟื้นสุขภาพตำรวจทหารผ่านศึกสตรีมีครรภ์เด็กเล็กผู้พิการผู้ที่ใช้รถเข็น ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่ใช้กระเป๋าเดินทางส่วนใหญ่ก็ต้องมีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
จะลากขึ้นลงรถจะเป็นยังไงจะต้องใส่ลิฟต์หรือว่าใส่ทางลากขึ้นรถตู้หรือรถบัสยังไงนี่ต้องคิดแล้วนะครับนี่คือสารสาระสำคัญส่วนหนึ่งที่ท่านเลขาธิการอาเซียนเลเลืองมินได้ลงนามแล้วก็ส่งสัญญาณไปทั่วอาเซียนเมื่อวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและในงานนี้ท่านเลขาธิการอาเซียนเลเลืองมินก็ให้เกียรติเรามากนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดตัวนิตยสาร Friendly Design Thailand to ASEAN อย่างเป็นทางการด้วยนะครับท่านก็ลงนามเจิมปกให้ผมด้วยนะครับโอ้โหนี่ครับ และไปฟังหน่อยนะครับว่าท่านเลขาธิการอาเซียนเลเลืองมินเนี่ยจะมีความคิดความเห็นและก็การขับเคลื่อนภาคปฏิบัติในการสร้างทำส่งเสริม Friendly Design อารยสถาปัตย์ในภูมิภาคอาเซียน 10 ชาติจากนี้ไปอย่างไรบ้างเชิญครับ
ASEAN Vision 2025. It is that in the ASEAN community, own people will benefit from the community building process. And of course, it is also that the people, the person with disability also benefit from the community building process. So this workshop is a platform for us to discuss ways and means to improve the access at this very office of the ASEAN Secretariat in the benefit of the person with disability. Right now, we don't have yet any person with disability in the staff of the ASEAN Secretariat, but looking forward to the future, I mean, we will ensure that the access to the building, to the facilities is for all, including the people with disabilities in this office.
Today's event was actually a very, very useful exercise and input for the ASEAN Secretariat. We are planning to build a green, inclusive building. Our expectation is actually to have practical inputs. We have the Practical actually measurement, the standards, and in fact we have discussed actually about the measurement, and because we are starting first with the toilet renovation, and we are going to do that based on the specification to enhance accessibility for people with disability.
นี่แหละฮะ
นี่ครับโอ้โหนี่การเซ็นบนปกนิตย้สาร
โอ
Thailand
โอ้โห
Friendly Design ฉบับปฐมฤกษ์โดยท่านเลขาธิการอาเซียน เลเลืองมินแล้วก็ท่านม็อกตันแล้วก็ตลอดจนผู้บริหารทุกคนทุกฝ่ายของประชาคมอาเซียนนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือทีมเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจาการ์ตา อินโดนีเซียนี่ครับแม่นี่คุณโหนกครับคุณธีระครับ
โอ้เลอะเทอะมากฮะ
ฮะ
ครับเลอะเทอะมาก <laughs> ดู
มันเป็นประวัติศาสตร์
ใช่มันเป็นประวัติศาสตร์ไง
นี่เล่มแรกเลยนะ
มองให้เป็นอาร์ตหน่อยดิครับนี่คือศิลปะ
art จริง art จริงๆฮะ
นี่ครับท่านเลเลืองมินนี่ปุ๊บนี่ฮะ เห็นไหมไปไหนเราต้องเอาไทยแลนด์นี่ฮะเพราะว่าเรามาในนามไทยแลนด์แต่ว่าร่วมกับอีก9ชาติ
อ่า โอ
เป็น 10ชาติประชาคมอาเซียนนะครับ
้ โอ้
นี่ดร.เตบุญนาค
โอ้
นี่รองเลขาธิการอาเซียนวงเทพนะครับนี่ท่านม็อกตันนี่มาสักครู่ที่ดูแลตึกของอาเซียนโดยตรงนะฮะเป็นชาวอินโดนีเซีย นี่คุณนิโนมิยะ APCD อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ท่านทูตบุษดีสันติพิทักษ์ นะครับและที่ขาดไม่ได้นี่ครับ ท่านศิลปินเอกของเรา อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ
โอ้ลายเซ็นสีทองนี่นะ
<laughs> สีทองอลามตาเลย นี่ก็ถือว่า ต้องขอบพระคุณนะครับ
ไป ใส่กรอบไปเลย
ใส่กรอบนะครับเป็นประวัติศาสตร์
ใส่กรอบไปเลยใช่
เพราะถือว่าเราก็ร่วมกันรณรงค์ส่งเสริมด้วยกันทั้ง10 ชาติเพราะก็มีตัวแทนอีก9ชาติมาร่วมลงนามเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ฮะ ครับ
และไหนๆเราก็โกอินเตอร์แล้วนะครับ พี่โหนครับคุณธีระครับ
เชิญฮะ
ในส่วนของที่ประชุมสำนักงานใหญ่เลขาธิการอาเซียนเขาเลยให้ผมลองของลองวิชานะครับมาโกอินเตอร์เนี่ยจะ speech พูดเป็นภาษาอังกฤษให้กับบรรดาเครือข่าย10ชาติอาเซียนฟังได้ไหม
อ่า เชิญครับ
ลองดูไหมครับเป็นการพูดภาษาอังกฤษมาบรรยายอภิปรายครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ลองฟังหน่อยครับ My dream is that we all can travel conveniently, safely and equally. We are 10 nations and we need to help each other to support, mobilize, and create a fairly designed community. But the truth is, most people with disabilities in the ASEAN region, including Thailand, are living in difficulty. They cannot use basic government services because of a lack of access. We came to ask their advice in setting up fairly design for all and how to make it happen in all 10 ASEAN.
โอ้
เป็นไงครับ
ไมค์ก็ดีจริงๆนะ
ไป
เพราะไมค์
เอาที่เขาพูดดิ
ไม่ประเทศเขาดีนะเสียงแบบโอ้โห
เสียงแอคโคมา
เสียงดีมาก
นี่พอไปวัดไปวาไปอะไรได้ไหมฮะเนี่ย
ฮะ ก็ได้ ก็ฟังแล้วเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษ
เออ
นี่เป็นคนไทยเลยแหละ
ก็เตรียมตัวมาดี
เดี๋ยว
อันนี้ที่คุณแอนดูร่างให้ใช่ไหม
ดูปรับแก้ให้ครับ
นี่ไม่นี่เตรียมตัวมาดีแล้วเหรอ
เหรอ
ถามจริง
ดู คนฟังนี่ก้มหน้าก้มตาพึมพำพึมพำเข้าใจว่าสวดมนต์หรือเปล่า
โอ้โหหนักใจท่าทางแต่ละคนหนักใจมาก
เขาสนใจในเนื้อหาที่เข้มข้นมากดูนี่ชาวญี่ปุ่นนะนี่ Nippon Foundation ดูนี่อันนี้จากอินโดนีเซียฟิลิปปินส์
นี่นาทีต่อมาหลับแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็เวียดนาม อันนี้ออสเตรเลีย
ท่าทางแบบหน้าตึงแต่ละดูดิแต่ละคนหน้าตึงเลย
เห็นเขาบอกโอ้โหทึ่งโอ้โหขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยโอ้ไทยแลนด์นี่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้นี่นะฮะ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ
โอเค
ไฟต่อไปสำหรับ speech ภาษาอังกฤษนะฮะการพูดเป็นภาษาอังกฤษเรื่องของ
ครับ
friendly design ประเทศไทยในการสื่อสารไปสู่เวทีโลกนะครับ
อืม
26 กันยายนครับ
อืม
ไปพูดที่ไหนฮะ
นี่ พูดที่เคมปินสกี้โฮเทลตรงสยามพารากอน
เออ
ครับ
อ๋อ
วันท่องเที่ยวโลกวันนี้ฮอตมากนะพอพูดที่เวทีอาเซียนเนี่ยเชิญไปพูดภาษาอังกฤษอีกแล้ว
ได้ฮะ ก็ไม่รู้ ก็ให้โรงแรมเขาเตรียมมาดีๆวันนี้ขอบคุณมากครับคุณหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับเรื่องข่าวสวัสดี